สวัสดีค่ะ เค้กนะคะ วันนี้เค้กจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลที่บางแสนค่ะเนี่ยเค้กจะไปด้วยรถคันนี้ว่าแต่รถคันนี้จะพิเศษยังไง ไปดูกันเลยครับ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวบางแสนกันนะคะ เค้กจะพาทุกคนมาแนะนำรถคันนี้นะคะ ว่ามันพิเศษยังไง แต่ก่อนอื่นเราต้องถามกับอาจารย์เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพันตรีพิพัฒน์พงษ์ปีเปรมนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชา วิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่นะครับ รถยนต์คันนี้นะครับ MAZDA 2 Diesel Skyactiv นะครับ รถปี 2016 นะครับ โดยทางสาขาวิชาเราเนี่ยนะครับ ได้ทำการอัปเกรด อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ได้ทำการ ทำเจ้าตัว Mazda โฉมนี้นะครับ ให้เป็นเจ้าตัว Mazda Step 1 เรียบร้อยนะครับ และก็ส่วนสำคัญในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ เราได้ทำการปรับแต่งนะครับ ทั้งการอัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็ทำการ chip tuning นะครับ โดย Cosmo Pro Tuning นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับประชาชนที่สนใจ หรือน้องๆนักศึกษาหรือช่างทั่วไปก็ดีเนี่ยเดี๋ยวทางอาจารย์เนี่ยจะทิ้งข้อมูลไว้ให้นะครับ น้องๆที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรเราเนี่ยนะครับ ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทั้งหมดครับ
ว้าวเป็นไงบ้างคะทุกคนน่าสนใจกันไหมคะเนี่ยเค้กสนใจมากเลย เดี๋ยวเรานะคะจะไปเที่ยวทะเลด้วยรถคันนี้กันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราจะต้องมาเติมน้ำมันก่อนที่จะไปเที่ยวทะเลที่บางแสนกันค่ะ ว่าเนี่ยถ้าน้ำมันเต็มถังแล้วเราจะเดินทางได้ระยะทางเท่าไหร่ค่ะ ทุกคนตอนนี้เราถึงบางแสนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่ารถประหยัดขนาดไหนนะคะ
โอ้โห ชื่นใจ สแกนจ่ายเท่านี้ครับ หลังจากการทดสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เราได้ทำการเติมน้ำมันนะครับ ทดสอบเพื่อดูอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ผลสรุปก็คือใช้น้ำมันไปทั้งสิ้น 2.85 ลิตรนะครับ เป็นเงินทั้งสิ้น 94 บาทนะครับ ความเร็วเฉลี่ยในการทดสอบขับรถเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เปิดแอร์เย็นตลอดนะครับสำหรับผลการทดสอบนะครับ ก็เป็นไปอย่างประสบความสำเร็จดีเยี่ยมนะครับ ระยะทางในการทดสอบทั้งสิ้น 104.6 กิโลเมตรนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 39.1 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับที่อยู่ในมืออาจารย์นะครับ เป็นข้อมูลสถิติทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ อาจารย์ยินดีที่จะเผยแพร่ให้กับนักศึกษาประชาชนที่สนใจหรือช่างก็ดีนะครับ
ค่ะอาจารย์
เราจะเผยแพร่ให้ต่อไปในอนาคตข้างหน้านี้ครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะอาจารย์ ค่ะทุกคนก็เค้กขอฝากสาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่ด้วยนะคะ ว่าจะมีหลักสูตรอะไรบ้างไปถามอาจารย์เลยค่ะอาจารย์คะมีหลักสูตรอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับหลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่ของเราเนี่ยนะครับมีทั้งหลักสูตรระยะสั้นสำหรับประชาชนทั่วไป
ค่ะ
และก็หลักสูตรวสบนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนระดับอาชีวะ ระดับม.ปลาย หรือเทียบเท่านะครับ โดยหลักสูตรระยะสั้นเนี่ยเรามีหลากหลายวิชามากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับจูนรถยนต์ ระบบรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ระบบ control ต่างๆของรถยนต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายสำหรับหลักสูตรระดับวิศวกรรม 4 ปีนะครับ อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถยนต์น้ำมัน รถยนต์ไฮบริด รถยนต์ไฟฟ้านะครับ การประกอบแบตเตอรี่ทุกอย่างมากมาย รวมไปถึงการปรับจูนในครั้งนี้ด้วย น้องๆที่เข้ามาเรียนก็คือจะได้ลงมือทำทุกคนแน่นอนครับ
ฝากสาขานี้ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับยินดีครับ
อาจารย์คะว่าแต่ ลองเป็น120ต่อกิโล
สวัสดีค่ะแล้วก็พอแล้ว
อ๋อ